รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง ท่ามกลางกระแสการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก ประเทศในเอเชียหลายประเทศได้ตกเป็นอาณานิคมจากการเข้ายึดครองดินแดนและแว่นแคว้นต่างๆของอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น ประเทศไทยหรือสยามก็เช่นกัน ได้เกิดความขัดแย้งและข้อพิพาทด้านดินแดนกับอังกฤษและฝรั่งเศสมาเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้เกิดกรณีพิพาทระหว่างประเทศสยามกับฝรั่งเศสเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ซึ่งทวีความรุนแรงเรื่อยมา จนมีการใช้กำลังทหารเข้ารบพุ่งกันในที่สุด ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในนาม วิกฤตการณ์สยามรศร้อยสิบสอง ในการศึกครั้งนั้น นอกจากฝรั่งเศสจะได้ส่งกองกำลังเข้ามาสู้รบตามแนวชายแดนแล้ว ยังได้นำเรือรบที่ทรงพลานุภาพเข้ามาปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเป็นการข่มขู่สยามให้ยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แต่โดยดี กองทัพสยาม ได้ออกสู้ศึกเป็นสามารถ แม้อาวุธยุทโธปกรณ์จะด้อยกว่า ก็ยังได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังจนเป็นที่ประจักษ์ เป็นเหตุให้มีทหารได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก และในยุคนั้น ยังไม่มีหน่วยงานใด ที่จะทำหน้าที่รับผิดชอบในการรักษาพยาบาลและดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บโดยตรง มีเพียงเหล่าทหารที่คอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันเท่านั้น ความเรื่องนี้ได้ทราบถึงท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ผู้เป็นภริยาของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์กุลสตรีไทยผู้สูงศักดิ์ ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยหัวใจรักชาติ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลยิ่ง
ในเวลานี้ เมื่อบ้านเมืองมีภัย เกิดศึกเสือเหนือใต้ จากคนต่างด้าวท้าวต่างแดน เราชาวสยาม จะนิ่งเฉยดูดาย ต่อการบาดเจ็บล้มตาย ของทหารหาญ และเพื่อนร่วมชาติได้อย่างไร ประการสำคัญ บนแผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวง พระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงคุณอเนกอนันต์ แก่ชาวสยามทุกผู้ทุกนาม แผ่นดินอันเป็นที่เกิดที่อาศัย ที่ให้ความสุขร่มเย็นแก่เรา ฉะไหนเลย เราจะนิ่งเฉยดูดายอยู่ได้ แม้ตัวเรา จะเป็นหญิง ไม่อาจจะออกรบทัพจับศึกกับใครได้ แต่ด้วยมือของเรา ความคิด และจิตวิญญาณของเรา ยังสามารถช่วยเหลือประเทศอันเป็นที่รัก และพี่น้องร่วมชาติได้ตามกำลังความสามารถ ดิฉัน จึงอยากขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ทั้งที่เป็นญาติมิตรและที่ไม่ใช่ ให้มาร่วมกันเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือทหารผู้ได้รับบาดเจ็บ และร่วมบริจาคคนละเล็กละน้อย เพื่อช่วยกันรักษาแผ่นดินของเรา และดำรงไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามร่วมกัน
รักชาติยอมสละแม้ชีวิ รักเกียรติจงเจ็บปรีชีพได้ รักราชมุ่งภักดีรองบาท รักษา รานเสกใส เพื่อเกื้อพระศาสนา อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึก ทุกยากไร้ ประหลาดแรน หรือควร อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึก ทุกยากไร้ ประหลาดแรน หรือควร
รักชาติยอมสละแม้ชีวิต รักเกียรติจงเจ็บพลีชีพได้ รักราชมุ่งภักดีรองบาท รักษา รานเสกใส เพื่อเกื้อพระศาสนา อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามสุข ทุกยากไร ประลาดเร้น หรือควร อันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอน ดุจบิดามารดอนเปรียบได้ ยามสุขสโมสรทุกเมื่อ ยามศึก ทุกยากไร ประลาดเร้น หรือควร
ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ได้รวบรวมเหล่าบรรดาสตรีอาสาสมัครเข้ามาช่วยเหลือเหล่าทหารที่ได้รับบาดเจ็บในครั้งนั้น และได้ทำบันทึกกราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ขอให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตตั้ง สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้นเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากศึกสงคราม
ครอบครัวและบรรพบุรุษของหม่อมฉัน ได้อยู่รับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระเจ้าอยู่หัวมาอย่างยาวนาน ในบรรดาผู้ที่เป็นชาย ก็ได้ตามเสด็จพระราชดำเนิน ในการทำศึกสงครามมาแล้วก็หลายครั้ง ในบรรดาผู้ที่เป็นหญิง แม้ไม่อาจเข้าร่วมในการทำศึกสงครามได้ แต่ก็ได้อยู่รักษาครอบครัว เคหสถาน และจัดเตรียมเสบียงอาหาร สำหรับใช้ในยามศึกสงคราม เท่าที่สตรีจะทำได้ บัดนี้ สยามมีภัยจากการรุกรานของอริราชศัตรู ลูกชายแห่งสยามประเทศทั้งหลาย จึงได้ร่วมกันต่อสู้ปกป้องอิสรภาพแห่งแผ่นดิน และขอบเขตขันธสีมา แห่งองค์เจ้าเหนือหัว ได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก สิ่งที่สตรีชาวสยามจะทำได้ในเวลานี้ คือการชักนำวงญาติ บุตรหลาน และมิตรสหาย ผู้รักชาติ เข้าเป็นอาสาสมัคร และช่วยออกทุนทรัพย์ รี่ไรตามกำลังศรัทธา เพื่อก่อตั้ง สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เพื่อจัดการพยาบาล บำรุงรักษาทหารของพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งเป็นธุระ ในการจัดตั้งโรงพยาบาลตามกำลัง และทุนทรัพย์เท่าที่จะทำได้ หากทรงพระดำริเห็นชอบในการนี้ ขอเชิญเสด็จสมเด็จพระนางเจ้า เป็นชนนีผู้บำรุงการจัดตั้งสภาอุณาโลมแดงในครั้งนี้ด้วย พระเจ้าค่ะ
เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีพระราชกระแสว่า เป็นความคิดอันดีตามแบบอย่างประเทศที่เจริญแล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้ง สภาอุณาโลมแดงขึ้น ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ และพระบรมราชานุญาตให้เรี่ยรายเงินได้ ซึ่งสามารถเรี่ยรายเงินได้ถึง สี่ แสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหก บาท ซึ่งถือเป็นเงินจำนวนมหาศาลในสมัยนั้น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ทรงเป็นสภาชนนี สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวีทรงเป็นสภานายิกา และท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ เป็นเลขานุการินีสภาอุณาโลมแดง จึงถือเป็นครั้งแรกที่กิจการกาชาดเกิดขึ้นอย่างจริงจังบนแผ่นดินสยาม ภายหลังชื่อสภาอุณาโลมแดงและสภากาชาดนี้ได้ถูกเรียกปะปนกันเรื่อยมา จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ชื่อสภาอุณาโลมแดงก็สูญไป คงใช้กันแต่สภากาชาดสยามและกลายเป็นสภากาชาดไทย เมื่อมีการเปลี่ยนชื่อประเทศในเวลาต่อมาจนปัจจุบัน จากวันนั้นถึงวันนี้ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว ที่สภากาชาดไทยได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อรับใช้ประเทศชาติประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยไม่เลือกเพศวัยเชื้อชาติศาสนาและความเชื่อ ตามหลักการกาชาดสากล และเพื่อผดุงไว้ซึ่งเจตนารมณ์แห่งบูรพกษัตริย์ และบรรพชนผู้ร่วมก่อตั้งให้สืบทอดความรักชาติความดีงาม ความเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมชาติและเพื่อนมนุษย์ จากกำเนิดสู่การเดินทางที่ยาวไกล ขององค์กรการกุศลที่เก่าแก่ที่สุดของคนไทย ที่ก่อตั้งและดำเนินการอย่างเข้มแข็งโดยคนไทย เพื่อคนไทย และเพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ให้ได้มีความผาสุกร่วมกันสื่อไป
อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับพวงพุทธชาติ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณ ประโยชน์ไว้ในชาติ อย่าให้ใครคิดร้าย มุ่งทำลายช ติไทย ขอให้ทุกคนสนใจ ห่วงใยประเทศชาติ ให้ไทยเรานี้ มีความสามารถ ช่วยตัวช่วยชาติ ทำให้ไทยเป็นเมืองทอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับอุปการครอง อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับอุปการครอง ขอไทย รักไทยร่วมเป็นมิตรมั่นใจ ถือไทยเป็นพี่น้อง อย่ามีการยุแยงอย่าทำให้แตกร้าวฉานขอให้ช่วยกันสมานเพื่อไทยทั้งพ้อง มุ่งสามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทุก ทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ อธิษฐานเอ่ยสองมือจับพานประดับดวงพุทธชาติ